พี่ว่าทริปนี้ของนุชเนี่ย อาจจะทำให้ไทม์กับลิสากลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ
อะไรยอง
ระยองบ้านี่เขาใหญ่
ก็กูจะชนไง
อ๋อชนชนแก้ว
อ้าวใช่
เฮ้ยเลยระยอง
เฮ้ย my friend welcome to my home sleep with me free Wi-Fi ถีบสกูเป็นเกาหลีเลยนะยืนยืนยันเซเลย
บ้าสวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับคุณพินุช
เฮ้ย สนุกกับพวกเราไหมครับ
บ้านสวยนะครับ
ธรรมดาครับเชิญครับตามสบาย
ตามสบาย นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน แหมมึงเอาแต่
แก้ว
ได้เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้นั่ง
อย่างบ้านหลังนี้เป็นบ้านของแม่นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่กับไทม์ ถ้ามากันหลายคนก็เปิดสองหลังแต่ว่าทริปนี้เรามากันน้อยเปิดแค่หลังเดียวก็พอ ไปดูวิวตรงนู้นไหมคะไป
ดีใจที่ได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ คิดถึงวันเก่าๆเลย
ลิสาไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนี่
งั้น หลังจากนี้ ริสามาบ่อยๆได้ใช่ไหมคะ
ได้สิครับ กางเต็นท์กันแล้วเหรอ ไปดูพวกเขากันดีกว่า
เดินขึ้นสูงเลยนะคะ แต่ว่าห้องนี้วิวสวยที่สุดเลย เชิญเลยค่ะ
โห สวยจริงๆด้วยค่ะพี่ทัศน์ ตั้งแต่มาเขาใหญ่นุชว่าวิวที่นี่สวยที่สุดแล้วค่ะ
อ้าว
นี่ พวกคุณโอ๊คจะนอนเต็นท์กันเหรอคะ
น่าจะมั้งคะ
ได้ไหมล่ะ
นะ
พี่ว่าทริปนี้ของนุชเนี่ย อาจจะทำให้ไทม์กับลิสากลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ
นุชก็หวังอย่างนั้นค่ะ
บอกตัวเองให้ลืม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 ครั้งที่ไรที่บอกหัวใจ อาจมีสักวันที่เราเดินท่องเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
iQIYI.